สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงทั่วไปนะคะ ของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ ช่วงวันที่ 6 ถึง 20 ธันวาคมนะคะ เรามาดูกันว่าชาววันอังคาร การงาน การเงิน ความรักโชคลาภของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อาจจะไม่ได้ครอบคลุมชาววันอังคารซะทุกท่านก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะ ขอกล่าวสวัสดีปีใหม่ ล่วงหน้าสำหรับทุกๆท่านนะคะ ขอให้ ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งความสำเร็จ ปีแห่งความสุขนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาสมความตั้งใจด้วย นะคะ แล้วก็ สุขภาพร่างกายค่ะนะคะ ขอให้แข็งแรงกันทุกๆท่านเลย ทีนี้เรามาดูกันนะคะ ชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้ ชาววันอังคารค่ะ ช่วงนี้เรามองว่าตัวตนของคุณนะคะ เป็นช่วงทำเงินนะคะ เป็นช่วงที่โกยเงินหรือทำเงินหรืออาจจะมีการลงทุนอะไรใหม่ๆ หรือทำอะไรใหม่ๆ ก็เป็นไปได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่งว่าช่วงนี้ตัวคุณนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ เรามองว่าอาจจะมีเกณฑ์ นะคะ ในเรื่องของการปรับปรุงปรับเปลี่ยนนะคะ ที่อยู่อาศัย ซ่อมแซมที่อยู่อาศัยก็ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ เรื่องของเงินของคุณนะคะตำแหน่งการเงินของคุณ เรามองว่าตำแหน่งการเงินของคุณก็ราบรื่นราบเรียบนะคะ มีดวงอุปถัมภ์ขึ้นมาให้นะคะ ไม่ว่าคุณจะ ทำงานในองค์กรหรือเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเอง เราก็มองว่าการเงินของคุณตอนนี้นะคะ มีเข้ามาเรื่อยๆ มีเข้ามาโอเคอยู่แล้วนะคะ มองไม่เห็นหนทางที่ว่ามันจะสะดุดนักซะทีเดียวนะคะ เงินยังเข้ามาค่ะอย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วน สังคมคนรู้จักคนรอบข้างค่ะนะคะถ้าคุณจะหมดตังค์จากส่วนไหนเราก็มองว่าคุณอาจจะหมดเงินจากส่วนจากคนรู้จักเงินหมดไปกับสังคมก็ได้ด้วยนะคะหมดไปกับคนรู้จักก็ได้ด้วยค่ะนะคะตรงนี้ส่วนในตำแหน่งที่อยู่อาศัยตำแหน่งที่อยู่อาศัยชาวอังคารช่วงนี้คุณมีความคิดอยู่ในใจว่าอาจจะเป็นห่วงจังหวะเวลาเหมาะแล้วนะคะที่อาจจะมีเกณฑ์เรามองว่าอาจจะมีเกณฑ์ปรับปรุงนะคะต่อเติมที่อยู่อาศัยหรือแม้แต่กระทั่งว่าขยับขยายก็ได้นะคะหรือได้บ้านใหม่ก็ได้ด้วยนะคะตรงนี้ ตำแหน่งงานค่ะนะคะตำแหน่งงานของชาววันอังคารบางท่านนะคะเรามองว่าบางท่านมีการเริ่มต้นหรือมีการลงทุนนะคะในลักษณะงานที่มาทำที่บ้านก็ได้ด้วยนะคะทำกับครอบครัวก็ได้เช่นกันค่ะนะคะช่วงนี้งานของคุณเรามองว่าโอเคนะคะใครอยากจะขยับขยายใครอยากจะอะไรก็สำเร็จด้วยนะคะ มีอีกอย่างหนึ่งค่ะนะคะมีอีกอย่างหนึ่งชาววันอังคารคะ สำหรับคนที่ทำงานในองค์กรบางครั้งบางคราวเรามองเห็นว่าคุณอยากจะตัดสินใจอะนะคะอยากจะตัดสินใจในลักษณะที่ เปลี่ยนแปลงงานนะคะเรามองว่าคุณอาจจะอยากจะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงงานแต่บางครั้งบางคราวเราก็เห็นว่า มันยังไม่ได้ถึงเวลาหรือเปล่านะคะบางท่านต้องบอกก่อนว่าบางท่านมีงานเก่าที่ต้องสะสางมีงานเก่าที่ต้องเคลียร์นะคะอะไรประมาณนี้ ส่วนใน เรื่องราวของ ความรักค่ะเรื่องราวของความรักของชาววันอังคารคนมีคู่นะคะคนที่ความรักสุขงอมแล้ว มีเกณฑ์ชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะมีเกณฑ์ชัดเจนมีเกณฑ์ตกลงนะคะตกลงปรงใจตกลงลงเอยนะคะตรงนี้ที่ว่ามองเห็นว่า อาจจะมีเรื่องราวดีๆนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะคนที่มีครอบครัวก็โอเคค่ะคนที่มีครอบครัวช่วงนี้ก็ดูแลเอาใจใส่กันดีนะคะเรามองว่ามันมีอะไรที่ว่าอาจจะมีอะไรทำร่วมกันหรือตัดสินใจร่วมกันนะคะที่อาจจะอยากเปลี่ยนแปลงบ้าน อะไรแบบนี้หรือลงทุนธุรกิจอะไรแบบนั้นก็ได้ด้วยนะคะ สำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็นเราก็เห็นว่าช่วงนี้คุณอาจจะ อยากจะใช้ธรรมะ นะคะใช้ธรรมะ เยียวยาใจหรือแม้แต่กระทั่งว่าคนที่มีประเด็นช่วงนี้คุณเริ่มเรียนรู้ชีวิตบางสิ่งบางอย่างคุณเริ่มเรียนรู้เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาได้นะคะคุณอาจจะมีเรื่องราวในอดีตโอเคค่ะก็เหมือนกับว่าเป็นบทเรียนอะไรแบบนั้นนะคะเรามองว่าคุณตัดสินใจละว่า ถ้ามันไปต่อไม่ไหวก็สมควรนะคะก็สมควรอยู่แบบนี้อยู่แบบอย่างนี้ตามที่ตัวเองควรจะเป็นอะไรประมาณนั้นนะคะ คนโสดค่ะ คนโสดไม่แน่ใจว่ามีใครเข้ามาหาคุณหรือเปล่าคุณอาจจะได้พบปะคนรู้จักเก่าๆใครก็ได้เก่าๆนะคะที่เป็นเพื่อนก็ได้นะคะ หรือคุณกำลังคุยศึกษาดูใจกันกับคนรู้จักเก่าๆอะไรแบบนั้นนะคะตรงนี้เดี๋ยวค่อยไปเจาะลึกรายละเอียดว่าแต่ละเรื่องจะเป็นยังไงนะคะของชาววันอังคาร ชาววันอังคารค่ะตำแหน่งงานดีตำแหน่งการเงินที่รายได้เข้ามาดีแต่เรามองว่าเงินนะคะเงินท่านใดที่ มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับคนรู้จักอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้อง ถ้าสมควรจะระวังนิดนึงนะคะเรามองว่าสมควรจะระวังสักหน่อยนึงนะคะตรงนั้น โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันดูว่าแต่ละเรื่องจะเป็นยังไงนะคะของชาววันอังคาร มาดูการเงินของคุณค่ะ15 วันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย มาดูงานก่อนงานนะคะชาวอังคารช่วงนี้มีงานที่ต้องเคลียร์มีงานที่ต้องสะสางมีงานที่คุณต้องแก้ไขปัญหา นะคะเคลียร์ด้วยตัวเองนะคะเหมือนกับว่าตอนเนี้ย มันมีอะไรบางอย่างนะที่คุณจะทำให้มันสำเร็จก็ได้ด้วยนะคะ บางท่านค่ะนะคะบางท่านมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจด้วยว่าเคลียร์งานเสร็จอะไรเสร็จนะคะจะตัดสินใจเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ละ นะคะเลือกหางานใหม่ละอะไรประมาณนั้นนะคะเพราะเรามองเห็นว่าคุณอาจจะมีปัญหากับ ความการเข้าใจผิดก็ได้ กับเพื่อนร่วมงานก็ได้หรือกับหัวหน้างานของคุณก็เป็นไปได้ด้วยนะคะชาววันอังคารช่วงนี้อาจจะมีแนวโน้มเรามองว่ามีแนวโน้มที่คุณจะเคลียร์อะไรให้มันเสร็จสับๆแล้วก็จะตัดสินใจละที่ จะตัดสินใจเลือกหางานใหม่อะไรประมาณนั้นนะคะส่วนท่านใดที่ อยากจะออกมานะคะเพื่อเปิดธุรกิจของตัวเองเพื่อทำธุรกิจของตัวเองมีแนวโน้มที่คุณจะมาลงทุนทำธุรกิจของตัวเองด้วยนะคะตรงนี้เรามองว่าสิ่งที่คุณคิดอ่ะ คุณอาจจะมีความคิดตรงนี้มาตั้งสักพักใหญ่ๆละแต่คุณเหมือนกับว่าจังหวะมันไม่ได้นะคะจังหวะมันไม่ได้ตรงนั้น แต่ช่วงนี้เราก็มองว่าน่าจะถึงเวลาละที่ชาวอังคารคุณอาจจะตัดสินใจนะคะลงทุนธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งหรือลงทุนค้าขายอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ เขาบอกมาว่าคุณจะลงทุนธุรกิจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ก่อนหน้านี้คุณคิดแล้วคุณไม่มีโอกาสแล้วก็ไม่มีเวลาด้วยนะคะแต่ตอนนี้โอกาสมาแล้วเวลามาแล้วนะคะ ส่วนท่านใดที่มีเรื่องราวของออกจากที่ทำงานเดิมนะคะไม่ได้มาเปิดธุรกิจเราก็มองว่าเป็นการเริ่มต้นที่ทำงานใหม่ที่คุณอาจจะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะเพื่อนร่วมงานดีเพื่อนร่วมงานแบบว่าเป็นมิตรนะคะ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุหนึ่งเลยแหละที่ว่าโอเคที่เก่าคุณอาจจะมีปัญหากับใครมาไม่ทราบนะคะแต่ถ้าคุณได้ไปที่ใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณอาจจะได้กัลยาณมิตรที่ดีนะคะคอย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ก็คอยช่วยเหลือมีน้ำใจซึ่งกันและกันอะไรประมาณนั้นนะคะนี่คือในตำแหน่งของงานของชาววันอังคาร มาดูค่ะการเงินนะคะ การเงินของชาววันอังคารจะเป็นยังไงบ้าง มาดูการเงินของท่านค่ะ เป็นไงบ้างนะคะ โอเค การเงินช่วงนี้นะคะเราก็มองว่าบางครั้งบางคราวชาววันอังคารคุณอาจจะติดขัดปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือการเงินช่วงนี้ของชาววันอังคารต่อให้ไม่แน่นอนนะคะเราก็ยังเห็นว่า พื้นฐานของคุณก็ยังพอเรามองว่าพอผ่านไปได้นะคะพอผ่านไปได้ บางท่านมีค่าใช้จ่ายนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของ ที่อยู่อาศัยการปรับปรุงการเปลี่ยนแปลงนะคะตรงนี้เรามองว่าคุณน่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่มีการปรับปรุงมาแล้วเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะคะเหมือนกับว่ามันเป็นค่าใช้จ่ายลักษณะที่ว่าบานปลายไหมอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะคะแต่เรามองว่าการเงินของคุณพื้นฐานของคุณการเงินของคุณมันยังไม่ได้สะดุดไปไหนนะคะเพราะเราตั้งแต่แรกแล้วเห็นว่าการเงินของคุณก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆยัง เขาเรียกว่าอะไรอะยังไม่ถึงขั้นขนาดที่ว่ามีปัญหานะคะช่วง15วันนี้ มีแต่ค่าใช้จ่ายที่ถ้าให้เห็นก็คือค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่าใช้จ่ายกับการเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายกับการตกแต่งบ้านนะคะ บางท่านชาวอังคารอยากจะเก็บเงินน่ะ เรามองว่าคุณอยากจะเก็บเงินอยากจะออมเงินช่วงนี้ แต่เพียงแต่ว่าภาระของคุณมันมีนะคะหน้าที่ค่าใช้จ่ายของคุณมันมีอยู่แล้วที่คุณต้องรับผิดชอบมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้อาจจะเก็บไม่ค่อยไหวไม่ค่อยอยู่ ก็ได้ด้วยนะคะ ท่านใดการเงิน มีปัญหา กับคนอื่น นะคะใครที่มีปัญหากับผู้ร่วมงานใครที่มีปัญหากับคนอื่นในลักษณะการยืมกู้หนี้ยืมสินอะไรก็แล้วแต่นะคะเขาบอกมาว่า ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ก็ต้องเราเชื่อว่าคุณก็ต้องทวงนะคะเพราะว่ามันนานมาแล้วนะคะมันนานมาสักพักใหญ่ๆแล้วที่ว่าเอ๊ะทำไมลูกหนี้ เขายืมเงินคุณไปแล้วไม่ยอมคืนให้สักทีอะไรประมาณนั้นนะคะถึงคราวที่ชาวอังคารคุณอาจจะต้องทวงนะคะ ดูโชคลาภค่ะมีไหม ชาวอังคารนะคะขอดูหน่อย บางท่านรอเงินอ่ะเพื่อที่อยากจะเริ่มต้นลงทุนอะไรให้กับตัวเองอ่ะนะคะรอเงินขอแค่มีเงินคืนเข้ามาเพื่อตัวเองจะได้เริ่มต้น ลงทุนทำลงทุนค้าขายลงทุนธุรกิจของตัวเองอะไรประมาณนั้นด้วยนะคะแต่เรามองว่าไอ้สิ่งที่ คุณทวงถามมาตั้งนานแล้วเนี่ย ก็ ยังไงดีเอ่ยมันก็น่าจะถึงเวลาแล้วอะที่เขาต้องให้เงินคุณคืนบ้างอะไรประมาณนั้น ช่วงนี้ชาววันอังคารระวังโรคเครียดนะคะระวังคิดมากด้วยระวังไมเกรนด้วยระวังความดันด้วยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าการที่คุณทำงานหนักๆนะคะก็ให้ระมัดระวังเดินเตะนู่นเตะนี่นะคะอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ได้ด้วยนะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าการทำงานหนักๆระวังปวดหลังปวดกระดูกนะคะเขาตอบมาให้แบบนี้ ช่วงนี้โชคของคุณก็คืออะไรก็คือเรื่องของงานการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ งานตรงนั้นเราเชื่อว่างานคุณอาจจะไม่เคยแบบว่าไปคลุกคลีกับมันหรือไม่เคยลองทำดูเป็นช่วงโอกาสให้คุณแล้วที่คุณจะได้เรียนได้ทำนะคะใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองทำมันขึ้นมานะคะ ให้มันสำเร็จนะคะโอกาสมาหาคุณนะคะของชาววันอังคารโอเคค่ะเดี๋ยวมาดูความรักนะคะ ดูความรักคร่าวๆกัน ขอเก็บตรงนี้ก่อน ใครที่คบหาดูใจกันมานานมากแล้ว นะคะ เราเชื่อว่านะ สำหรับคนที่ความรักสุขงอมนะคะสำหรับท่านที่คบหาดูใจกันมานานมากแล้วเราก็เห็นว่าน่าจะถึงเวลานะ น่าจะถึงเวลาที่ว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอะไรที่ดีมากกว่านี้มันน่าจะมีอะไรที่มันไปต่อได้ไกลกว่านี้มีเกณฑ์ลงเอยก็น่าจะมีเกณฑ์ลงเอยมีเกณฑ์ตกลงสถานะให้มันชัดเจนก็มีเกณฑ์ตกลงสถานะนะคะส่วนสำหรับที่มีคู่ท่านที่มีคู่ค่ะ ส่วนท่านที่มีคู่รักคู่ครองนะคะถ้าปัญหาจะมีอะไรตรงนี้เรามองว่าปัญหา นะคะปัญหามันอาจจะสืบเนื่องมาจาก1งานเยอะนะคะจนไม่ค่อยมีเวลาร่วมกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะหรือบางคู่อาจจะเลยจุดความรักน่ะเป็นห่วงเวลาที่มันต้องสร้างเนื้อสร้างตัวแล้วอะไรแบบนี้นะคะเลยไม่ค่อยจะให้ความสนใจในเรื่องของคู่สักเท่าไหร่นะคะ ระวังอารมณ์ด้วยนะคะระวังเรื่องราวของอารมณ์ด้วยอารมณ์ที่ว่า บางครั้งบางคราวชาววันอังคารคุณทำอะไรตามอำเภอใจตัวเองไปไหมนะคะหรือคู่ของคุณก็ได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคุณบางทีพูดคุยกันช่วงนี้อาจจะมีปัญหาอาจจะมีเรื่องราวของปากเสียงอะไรแบบนั้นนะคะความไม่เข้าใจกันแต่ความไม่เข้าใจตรงนี้มันไปเป็นความไม่เข้าใจในเรื่องราวของ งานซะมากกว่านะคะ โอเค ชาวอังคารที่มีคู่ให้ระวังปากเสียงนิดนึงนะคะให้ระวังปากเสียงระวังเรื่องราวของการตกลงอะไรกันไม่เข้าใจนะคะแต่การตกลงตรงนี้เรามองเห็นว่ามันเป็นการตกลงในลักษณะเป็นของงาน นะคะ มาดูตำแหน่งคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็น หรือถ้าไม่ใช่คุณกับคู่ของคุณก็อาจเป็นบริวารของคุณก็ได้อาจจะเป็นลูกคุณก็ได้อะไรประมาณนั้นนะคะช่วงนี้ลูกอาจจะไม่ค่อยเชื่อฟัง นะคะช่วงนี้ลูกจะอยากจะทำอะไรตามอำเภอใจก็ได้นะคะ คนที่มีประเด็นเรามองว่าสิ่งที่คุณคิดตัดสินใจตอนนี้นะคะ เห็นบางสิ่งบางอย่างอะว่าคุณจะตัดสินใจอะหาทางออกกับใจตัวเองละว่าสมควรแก่เวลาแล้วไหมที่จะหลุดพ้นกันและกันหรืออะไรประมาณนั้นนะคะมันสายไปมันเหมือนกับว่ามันช้าไปหรือมันสายไปที่เหมือนกับว่าทุกอย่างมันจะ มารักกันอะมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะคุณอาจจะเสียความรู้สึกไปแล้วก็ได้ด้วยนะคะแต่ช่วงนี้ คนที่มีประเด็นเป็นห่วงเวลาที่คุณคิดตัดสินใจอะ ทำงานอย่างเดียวเก็บเงินอย่างเดียวเลยอะค่ะมีโชคเข้ามาด้วยคนที่มีประเด็นนะคะมีโชคเข้ามาด้วยล่ะนะคะทำงานเก็บเงินสร้างทรัพย์สินสร้างฐานะให้กับตัวเองนะคะเราเห็นว่าทางออกเดียวหรือสิ่งที่คุณพยายาม นิ่งได้ที่สุดหรือว่าพยายามปล่อยวางได้ที่สุดก็คือหันไปให้ความสนใจในเรื่องของการทำงานเก็บเงินนะคะตรงนี้นี่คือสำหรับคนที่มีประเด็นเดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณค่ะจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ดูเขาคนนั้นของชาววันอังคารกัน จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้ มันมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไหมความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาน่ะมันก็ต้องเกิดเหตุการณ์ เหตุการณ์ไม่ค่อยโอเคขึ้นมาเนี่ยนะคะแต่กลับกลายเป็นว่า โอเคถ้าเป็นฝ่ายชาวอังคารเป็นผู้กระทำก็ย่อมหมายถึงว่าเขาเป็นฝ่ายผิดหวังในการกระทำของคุณนะคะแต่ส่วนตัวเขาเองอะทุกวันนี้เขาเสียดายไหมเขาบอกว่าเขาก็เสียดายเวลาที่ผ่านมานะคะเสียดายมากๆนะคะ เวลาที่เคยมอบให้ก็ได้ด้วยนะคะแต่ณปัจจุบันนี้ เรามองว่าเขาเริ่มที่จะนิ่งอะเริ่มที่จะปล่อยวางเริ่มที่จะยอมรับวิถีความเป็นไปในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วอะนะคะเรามองว่าเขาเหมือนกับว่า ในเมื่อความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้ความสัมพันธ์มันเป็นความจืดจางเพราะคนอื่นเข้ามาแทรกเนี่ย ตัวเขาเองนะคะตัวเขาเองก็เริ่มที่จะทำใจเรามองว่าเขาก็เริ่มจะทำใจแล้วก็ ต้องบอกว่าไงดีอะปล่อยให้เวลาน่ะเป็นไปตามแบบว่ารูปแบบที่ควรจะเป็นอะไรประมาณนั้นนะคะเราเชื่อว่ามันน่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือกที่ทำให้ผิดหวังกันและกันที่ทำให้ห่างเหินกันนะคะส่วนตัวเขาก็พักใจอะพยายามปล่อยวางพยายามยอมรับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ เดี๋ยวมาดูนะคะว่า บทสรุปค่ะจะเป็นยังไงบ้าง ขอเก็บก่อนนะคะ มาดูบทสรุปฝั่งคุณนะคะชาวอังคาร โอเค นะคะเขาบอกว่าต่อให้ใจรักกันยังไง แต่นิสัยใจคอค่อนข้างแตกต่างกันหรือการใช้ชีวิตแตกต่างกันนะคะตัวคุณเองก็รู้อยู่แล้วว่ามันแตกต่างกันก็นับจากนี้ไปคุณก็เหมือนกับว่า เดินหน้าน่ะเราเชื่อว่าคุณเลือกที่จะเดินหน้านะคะเลือกที่จะไม่สนใจอะไรละนะคะเลือกที่จะโฟกัสในเรื่องของ การทำมาหากินของคุณครอบ แล้วก็โฟกัสในเรื่องของอะไรต่างๆที่ว่าเป็นเรื่องทั่วไปรอบตัวคุณนะคะแต่ถ้าเรื่องของความสัมพันธ์ทางใจเราก็มองว่าคุณจะหลุดพ้นเรียบร้อยละหรือคุณหลุดพ้นมาเรียบร้อยแล้วก็ได้นะคะแต่เราเชื่อว่านับจากนี้ไปอ่ะคุณไม่เอาแล้วอ่ะเรามองว่าคุณพยายามที่สุดถึงที่สุดแล้วนะคะพยายามประคับประคองความสัมพันธ์แล้วเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยตัวตนของคุณเองต่างหากที่ว่าอาจจะเป็นฝ่ายแบ่งรับแบ่งสู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะตรงนี้แต่ทางนี้ทางนั้นคือทุกอย่างนะคะทุกอย่างมันหลุดพ้นจริงๆเอ๊ะวันอังคารทำไมเกิดเปิดไพ่ได้ไพ่โชคขึ้นมาหลายรอบจัง โอเคค่ะนะคะเขาบอกมาว่าก็เคยเป็นแฟนกันเคยเป็นคู่รักคู่ครองกันแต่ถ้ามองไม่เห็นความดีความชอบหรือมองไม่เห็นความสำคัญกันและกันก็สมควรจะหลุดพ้นกันนะคะมันน่าจะลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูค่ะว่า ว้าว โอเคค่ะเขาไปให้ความสำคัญแล้วก็ความสำเร็จกับตัวเองนะคะตรงนี้เขาก็เลือกที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเช่นกันนะคะเพียงแต่ว่าจำเรื่องราวที่ผ่านมาเป็นบทเรียนแค่นั้นเองบางท่านเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวบางท่านเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวดูแลลูกกันไป ให้ความสนใจในการศึกษาเล่าเรียนลูกไปนะคะเราก็มองว่าเขาก็อยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วล่ะอะไรต่างๆนานามันก็เป็นบทเรียนกันมาละนะคะมันมีอะไรที่ยื้อกันไปละยื้อกันมานานละแล้วอีกอย่างนึงค่ะเขาบอกมาว่าเขาอยากจะหลุดพ้นน่ะ กับ ความทุกข์ทางใจอะไรประมาณนั้นอยู่กับเหตุการณ์ ที่มีความทุกข์มาสักพักแล้วมันก็ไม่โอเคนะคะตัวเขาเองก็เยอะเหมือนคุณนะคะตัวเขาเองก็เหมือนคุณตรงที่ว่า เขาพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เช่นกันนะคะตรงนี้ เดี๋ยวมาดูค่ะคนโสดค่ะจะเป็นยังไงบ้างคนโสดชาววันอังคารนะคะ โอ้ ชาวอังคารช่วงนี้การเงินน่ะของคุณน่ะเรามองว่า ทำไมคุณน่าจะมีเรื่องราวดีๆในเรื่องของการเงินเข้ามานะคะการเงินของคุณน่ะ เพราะรู้สึกว่าเงินมันขึ้นมาหลายรอบมากเลยโอเคค่ะชาวอังคารคนโสด นะคะใครที่เสียใจมาใครที่ผิดหวังมาใครที่จบกับความรัก มานะคะช่วงนี้คุณอาจจะได้พบใครสักคนหนึ่งเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่เป็นความรักครั้งใหม่คุณอาจจะได้พบคู่ก็ได้ช่วงนี้นะคะตรงนี้ที่เรามองเห็น คู่มาเรียบร้อยแล้ว นะคะคู่มาเรียบร้อยแล้วคุณอาจจะมีใครเข้ามา เข้าหาคุณหลายคนนิดนึงหรือมากกว่าหนึ่งคนแต่เราก็เชื่อว่ามันน่าจะมีหนึ่งในนั้นนะคะที่ คุณรู้สึกว่าโอเคคุณรู้สึกคุณชอบนะคะอะไรประมาณนั้นหรือแม้แต่ถ้าว่าเข้ามาเยอะนะคะยังไม่เห็นใครถูกใจเลยก็อยากจะได้จนกว่าอยากจะเจอจนกว่าจะถูกใจอะไรประมาณนี้แต่คุณก็มีคนเข้ามาเป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่เราก็เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะมีใครสักคนหนึ่งแหละนะคะมาเติมเต็มคุณได้นะคะทำให้คุณเรื่องราวลืมเรื่องราวในอดีตได้เพียงแต่ว่าตัวตนของชาวอังคารช่วงนี้อาจจะเป็นห่วงของหนึ่งโลกส่วนตัวคุณอาจจะสูงสักนิดนึง นะคะหรือสเปคคุณอาจจะสูงสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะคุณอยากจะได้คนที่คุณชอบจริงๆใครที่ไม่ชอบคุณไม่อยากจะเสียเวลาไปคุยอะนะคะไม่อยากเสียเวลาไปคุยหรือแม้แต่กระทั่งว่า ไม่อยากจะสนใจนะคะ เพราะว่าเรามองว่าคุณน่าจะมีสเปคส่วนตัวนะคะตรงนี้ โอเคเดี๋ยวมาดูนะ ขอดูสรุปหน่อยค่ะสรุปคนโสดค่ะจะเป็นยังไงบ้าง มีการพูดคุยติดต่อกันทางโลกออนไลน์ด้วยคุณอาจจะเจอใครสักคนบนโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ แต่สถานะของคุณอารมณ์ของคุณเรารู้สึกว่าคุณอาจจะ ระวังระแวงนะคะระวังระแวงกลัวเขาจะมาหลอกอะไรหรือเปล่านะคะตรงนั้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณยังไม่กล้าเปิดใจเต็มร้อยเพราะเรามองว่าคุณอาจจะสเปคสูงนะคะ คือคุณไม่อยากจะ เรามองว่าคุณไม่อยากจะเสียเวลาคุยอะถ้าคนไหนที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่ในใจของคุณนะคะคุณไม่อยากจะเขาเรียกว่าอะไรคุณไม่อยากจะไปเสียเวลาคุณอยากจะ เจอคนที่ใช่ของตัวเองจริงๆอะไรประมาณนั้นแล้วค่อยแบบว่าเริ่มต้นสานสัมพันธ์นะคะแต่เราก็ยังมองเห็นว่าคุณได้มีใครเข้ามาใหม่แล้วอาจจะได้เริ่มต้นเร็วๆนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูบทสรุปค่ะมาดูคำแนะนำนะคะของชาววันอังคาร คนโสดมีความสัมพันธ์ครั้งใหม่อ่ะ คุณเราก็มองเห็นว่าคุณคุยได้อ่ะเพียงแต่ว่าคุณยังไม่ค่อยเปิดใจสักเต็มร้อยสักทีเดียว เขาบอกมาว่าช่วงนี้ชาววันอังคารขยันตัวเป็นเกลียวเลยนะคะอยากจะทำอะไรที่ตัวเองตั้งใจให้มันสำเร็จนะคะ เรื่องงานโดยเฉพาะเรื่องงานนะคะไม่ค่อยมีเวลาเปิดใจให้ใครนักสักทีเดียวนะคะ ทุกอย่างเขาบอกมาว่าชาววันอังคารคะ คุณมีประสบการณ์นะคะคุณมีเขาเรียกว่า คุณมีอดีตเป็นที่ตั้งบางครั้งบางคราวทำให้ตัวเองอะดูค่อนข้างนะเรามองว่าค่อนข้างจะ ทิฐินะคะเขาบอกว่าคุณค่อนข้างจะทิฐินะคะเท่านั้นเองก็ ยังอะไรก็ตามนะคะที่มันเป็นทิฐิมากเกินไปเราก็เลือกที่จะปล่อยวางได้นะคะเลือกที่จะปล่อยวางได้แล้วก็เลือกที่ว่าก็เก็บไว้เป็นบทเรียนเท่านั้นเองนะคะถ้าเป็นเรื่องของความรักแต่ถ้าเป็นเรื่องของงานช่วงนี้คุณลุยมากๆเลยคุณขยันตัวเป็นเกลียวจริงๆเลยนะคะคุณพยายามทำให้มันสำเร็จอะนะคะหรือทำแล้วไม่ค่อยมีเวลาเปิดใจเรื่องของความรักด้วยนะคะโอเคค่ะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาววันอังคารก็ขออวยพรให้ชาววันอังคารนะคะ พบความสุขนะคะทำอะไรก็ให้เงินเข้ามานะคะทำอะไรช่วงนี้ก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองนะคะก็สุขภาพร่างกายก็ต้องแข็งแรงด้วยนะคะคลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ